สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาส Garden นะคะ วันนี้เอาบรรยากาศรดน้ำกล้วยไม้ยามเช้า ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมาฝากกันนะคะ ก็เรารดน้ำนะคะ การรดน้ำของเราเนี่ยเราก็มีบ่อเก็บน้ำนะคะ ซึ่งบ่อเนี่ยเราก็ใหญ่พอสมควรเลยค่ะ บ่อน้ำเนี่ยเราก็เปิดน้ำจากคลองหน้าบ้านเรานะคะ ซึ่งเป็นคลองที่แยกมาจากคลองดำเนินสะดวกนะคะ แล้วก็เอามากักไว้ให้น้ำเนี่ยใสนะคะ ถ้าน้ำขุ่นเนี่ยเวลารดน้ำเนี่ยเขาก็จะจับดอกทำให้ดอกเนี่ยไม่สวย การรดน้ำของเรานะคะ ก็จะเริ่มรดน้ำตอนเช้านะคะ ตอนเช้าของเราก็หมายถึงตอนที่เอ่อเริ่มมีแสงแดดนะคะ ก็ถ้าเรารดน้ำกล้วยไม้ตอนเช้านะคะ กล้วยไม้เนี่ยก็สามารถสังเคราะห์แสงได้เลย สามารถดูดน้ำอาหารที่เราลดให้เนี่ยเอาไปกินได้ เราไม่นิยมรดน้ำตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นหรือตอนค่ำตอนกลางคืน ถ้าจะรดนะคะ ตอนเช้าไม่มีเวลารดจริงๆ ก็จะรดตอนบ่ายที่มีแสงแดด รดแล้วเนี่ยสามารถให้ต้นไม้เขาเนี่ยแห้งได้นะคะ ถ้าต้นไม้ไม่แห้ง เครื่องปลูกไม่แห้ง ชื้นชื้น อากาศเขาก็จะชื้นมากนะคะ ก็เป็นที่เติบโตของเชื้อราอย่างดีเลยค่ะ เพราะเชื้อราเขาเนี่ยชอบที่ที่มีความชื้นสูง แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การรดน้ำต้นไม้เนี่ยควรรดในตอนเช้าตะวันขึ้นก็สามารถรดได้เลยค่ะ การรดน้ำนะคะ ก็ควรจะรดให้โชค โชคในที่นี้เนี่ยหมายถึงโชคชุ่มค่ะ ก็ให้สังเกตดูจากเครื่องปลูกนะคะ ว่าเขาทะลุหรือยัง ถ้าทะลุแล้วก็ถือว่าโชคชุ่มแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงหน้าร้อนแดดร้อนจัดเลยค่ะ เราก็รดทุกวันเลยนะคะ ถ้าไม่รดทุกวันเนี่ยดอกเขาก็จะเล็ก สีก็จะไม่สด ก็กล้วยไม้ก็คงขาดสารอาหารละค่ะ ถ้าเป็นช่วงที่เอ่ออากาศไม่มีแสงแดดมากนะคะ เราก็สามารถรดวันเว้นวันก็ได้ค่ะ เอ่ออย่างที่บ้านเนี่ยเรารดน้ำด้วยสปริงเกิลนะคะ ก็จะมีจุดๆเป็น control ไปเลยค่ะ เราเปิดทีละจุดนะคะ เพราะว่าความดันของมอเตอร์เราเนี่ยไม่พอ พอหมดหนึ่งจุด เราก็ไปเปิดอีกหนึ่งจุด จุดหนึ่งเราก็จะใช้ช่วงหน้าร้อนจัดๆเนี่ย จุดหนึ่งก็จะใช้เวลาเจ็ดนาทีนะคะ เพื่อให้เขาชุ่มทะลุเครื่องปลูกของเราก็คือกระบะกล้วยไม้นะคะ ก็ทะลุกระบะกล้วยไม้เลยค่ะ ถ้ารดน้ำนะคะ มากเกินไปต้นไม้เขาก็จะอวบอ้วนอุ้มน้ำมากนะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคได้ง่าย อย่างเช่นหน้าฝนนะคะ ถ้าฝนตกหนักๆ อากาศก็ ระบายไม่ค่อยดีก็จะทำให้เกิดโรคเน่าได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็พามาชมบรรยากาศรดน้ำกล้วยไม้ในสวนกล้วยไม้นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ